มาดูข้อ 8 ของแบบฝึกหัดที่ 1.3 นะครับเขาบอกว่าเรือลำหนึ่งนะครับเรือลำหนึ่งจอดทอดสมออยู่ณจุด P นะครับที่จุด P ป๊อปอายตรงนี้ นะครับนี่เรือนะครับนะจอดทอดสมออยู่ตรงนี้นะครับในทะเลนะครับ ต้นฝนต้องการทราบว่าเรือจอดอยู่ห่างจากตำแหน่งที่เขายืนอยู่นะครับต้นฝนยืนอยู่ที่จุด Q ตรงนี้นะครับนะว่าห่างอยู่เท่าไหร่นะครับครูก็ให้ PQ เป็นระยะ x นะครับเท่ากับ x เมตรนะครับนะว่าห่างจากเรือนะครับเป็น x เมตร เขาทำแบบไหนเขาทำดังนี้ก็คือต้นฝนนั้นปักไม้นะครับไว้ที่จุด Q นะครับ ปักไม้ไว้ที่จุด Q แล้วก็เดินนะครับแล้วเดินเลียบชายทะเลถึงจุด S นะครับมาเดินที่มาถึงจุด S ตรงนี้นะครับ โดยส่วนของเส้นตรง QS ตั้งฉากกับ PQ นะครับเนี่ยตั้งฉากนะครับกับ PQ และ QS ที่เขาเดินนะครับ QS ที่เขาเดินตรงนี้ก็คือ42 เมตรนะครับนะที่จุด Q ต้นสนนะครับต้นฝนเดินถอยหลังในแนว PQ ก็คือจากจุด Q ตรงนี้ นะครับถึงจุด R ถอยมาที่จุด R ตรงนี้นะครับได้50 เมตรนะครับ QR 50 นะครับแล้วก็จากจุด R นะครับเขาเดินต่อไปถึงจุด T นะครับก็ได้48 เมตรนะครับนะ ถึงจุด T นะครับได้48 เมตรนะครับจากข้อมูลตรงนี้แหละนะครับทีนี้ถามว่าต้นฝนนี้เขาจะหาระยะ PQ ได้อย่างไรนะครับ PQ เนี่ยระยะตรงนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็ใช้สามเหลี่ยมคล้ายเหมือนเดิมอีกนะครับสามเหลี่ยมคล้ายอะไรล่ะสามเหลี่ยม PQS รูปบนนะครับ PQS รูปบนกับสามเหลี่ยม PRT ในรูปใหญ่นะครับนะก็มาพิจารณาสามเหลี่ยมคล้ายก่อนนะครับนะ ลองดูนะครับทีนี้พอจะให้เป็นสามเหลี่ยมคล้ายลองดูนะครับเมื่อกี้ที่บอกไว้ PQ นะครับก็ให้เป็น x เห็นไหมตรงนี้ให้ระยะ PQ เท่ากับ x เมตรนะครับนะแล้วก็ระยะต่างๆก็เขียนไว้นะครับนะทีนี้ดูสามเหลี่ยม PQS กับสามเหลี่ยม PRT นะครับ หามุมให้ได้3คู่ก่อนมุม Q กับมุม R เห็นไหมเป็นมุมฉากได้แล้ว1คู่นะครับนะ แล้วก็อีกมุมหนึ่งง่ายที่สุดเลยมุมนี้มุม P ป๊อป I นะครับ QPS มันมีมุม P ด้วย RPT มันก็มีมุม P เพราะฉะนั้นเป็นมุมอะไรนั่นเองนะครับให้อุยตะเข่งตอบหน่อยอุยตะเข่งเอาโอเคมุมร่วมนะครับนะเป็นมุมร่วมนะครับได้มุม2คู่เท่ากันแล้วเพราะฉะนั้นมุม S กับมุม T นะครับอาจจะให้เหตุผลว่าเป็นมุมที่เหลือของรูปสามเหลี่ยมก็ได้นะครับนะหรือถ้าจะไม่เอาเหตุผลนี้นะครับนะเนื่องจากว่า QS และ RT 2เส้นนี้เมื่อกี้นะครับนะในเมื่อมันตั้งฉากกันตรงนี้แสดงว่า เนี่ย นะครับเมื่อตรงนี้มุม Q มุม R นี้ตรงนี้ตั้งฉากด้วยนะครับเพราะฉะนั้น QS กับ RT ก็ย่อมขนานกันนะครับเมื่อขนานนะครับมุมนี้นะครับมีเส้นมาตัดเพราะฉะนั้น อีกเหตุผลหนึ่งก็คือมุมภายนอกกับมุมภายในที่อยู่ตรงข้ามที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดนะครับก็ย่อมมีขนาดเท่ากันนะครับนะก็อาจจะใช้เหตุผลแบบนี้ก็ได้นะครับนะ ตัวนี้ได้แล้วเขาใช้เหตุผลอะไรก็ใช้มุมภายในทั้ง3ของรูปสามเหลี่ยมที่มีขนาด180องศาเอาก็ใช้ลักษณะของมุมที่เหลือนะครับก็ได้เหมือนกันเหมือนที่ครูบอกนะครับนะพอได้แล้วสามเหลี่ยม2รูปนี้นะครับนะ คล้ายกันนะครับ PQS และ PRT คล้ายกันนะครับก็เช็คหา x ได้นะครับนะ เข้า x สังเกตนิดนึง x ส่วน x บวก50เนื่องจากรูปเล็ก x แต่ว่ารูปใหญ่เน้น PR ก็คือ x ต้องบวก50นะครับนะแล้วก็แก้สมการนะครับนะ นะครับเท่ากับ42ส่วน48แล้วก็แก้สมการตามนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้เขาก็ได้ PQ นะครับหรือว่าได้ค่า x นั้น350ก็คือต้นฝนนั้นจะหาระยะ PQ ก็คือได้350เมตรนะครับซึ่งเป็นคำตอบของข้อนี้นะครับโอเคนะครับ